สวัสดีครับนักเรียนก็คือว่าวันนี้เราก็นะครับ ก็จะมาอัด วิดีโอนะครับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ชิ้นที่มีชื่อว่า LDR นะครับ LDR ก็คือ เกี่ยวกับ เป็นอุปกรณ์ที่ เหมือนกับว่าเป็นความต้านทานที่ปรับค่าตามแสงนะครับ ก็คือเอาง่ายก็คือเป็นเซ็นเซอร์แสงนั่นเองนะครับ LDR ที่ปรับค่าตามแสงเนาะ ซึ่งในโปรแกรมนี้นะครับมันจะชื่อว่า Photo Resistor นะครับ Photo ก็เหมือนกับแสงเนาะในโปรแกรมนะครับอาจจะใช้คำไม่เหมือนกันนะก็คือตัว LDR นั่นแหละนะครับ หน้าตาของจริงก็เป็นแบบมีขีดขีดขีดนะครับขีดขีดขีด วันนี้คือต่อไปแล้วเนาะการต่อก็คือนะครับ ขา terminal นะครับ จะต่อกับไฟขั้วบวกนะครับ แล้วก็ ขา terminal 1 2 2นะ2 2ขา terminal 2นี่จะต่อกับ ทำไมไม่เลื่อนลง ขา terminal 2นี่ มันจะเป็นต่อกับขาอนาล็อกนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นอนาล็อกเนาะนะครับเรียงคู่ก็มาต่อกับ A5 นะครับมาเปลี่ยนสีหน่อย A5 นะครับ เป็นอย่างนี้เนาะ โอเคเราต่อมา นี่ก็เสร็จแล้วนะซึ่งการต่อของขา LDR เนี่ยเราต้องคร่อม R ไปด้วยนะครับก็ไปจ้ำจุดเดียวกันเลยนะ อันนี้มันไม่ได้วิ่งชนกันนะนี่มันก็คือสายแหละเนาะสายถ้าเราไปต่อจริงๆก็คือมันก็โยงเข้าไปเลยนะครับ R แล้วก็มาต่อกับ bar ground นะครับ bar ground ก็ต่อเข้านะครับ ก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ ส่วน LED นะครับ LED ก็จะ ต่อปกตินะครับนะครับ bar ground ก็ต่อกับ แคโทดนะครับแล้วก็ ไปที่ Signal นะ แอนโนดก็ไปที่ Signal นะครับ โอเคก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะครับ อันนี้เราไปดูที่ โค้ดของเรานะครับโค้ด in LED pin 7 นะครับเพราะว่าครูใส่ในไหน เพราะครูต่อเข้า signal pin 7 ถูกไหมโอเคอันนี้น่าได้แล้วนะครับ in analog pin นะครับ analog pin เนี่ย เท่ากับ 5 นะครับก็คือความหมายก็คือไอตัวนี้เนี่ยไอตัว LDR เนี่ยมันเป็น analog นะครับมันเป็นค่าเป็น analog คือ analog มันจะมีย่านนะครับที่เยอะนะครับ มันจะไม่เหมือนดิจิตอลเนาะดิจิตอลจะมีแค่0กับ1นะครับ พอมาได้อย่างนี้แล้วเราก็ Int book จริงๆอย่าใช้คำว่า book เลยนะครับเอาให้เราเข้าใจเลยคือคุณต้องบอกก่อนว่าตัวแปรพวกนี้มันอยู่ที่การตั้งชื่อของเราเราใช้ชื่อไหนก็ได้เนาะนะครับ อันนี้เราอยู่ในชั่วโมงเรียนอยู่ก็ใช้เป็น VL แล้วกันนะ VAL นะครับเท่ากับ0นะครับ เท่ากับ0นี่คือเราประกาศทิ้งไว้นะครับ เก็บค่าไว้นะครับ Pin mode LED นะครับ LED pin เป็น output เนาะนะครับ โอเค ก็ประกาศไปนะครับในฟังก์ชัน void setup นะครับ คราวนี้ ตัวนี้ก็ใช้คำว่า VL ดีกว่านะครับ คำว่า VL ก็คืออะไร analog read analog pin นะครับก็คือ พวก LDR เนี่ยมันเป็น input ถูกไหมมันเหมือนมันเป็นการ รับค่า คือ Arduino นะครับ รับค่ามาจากสวิตช์ LDR นะครับไม่ใช่เอาสวิตช์ LDR ไม่ใช่เซนเซอร์ LDR เนาะ นะครับ หรือตัวต้านทานที่ปรับตามแสงนั่นเองนะครับ ก็เราต้องมาอ่านก่อนนะ อารมณ์ประมาณว่ามันอ่านได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ประกาศserial print อันนี้ก็คือเรามาประกาศในจอ serial monitor นะครับ ต้องเป็น VL เนาะนะครับ โอเค อันนี้ก็คือค่า จริงๆ ค่ามันจะ range เนี่ย เราตามห้องได้เลยนะครับ มันจริงๆ มันจะประมาณ0ถึง1023นะ1024ครับ แต่นี่มันก็ปรับตาม แสงของห้องเวลาเอาไปใช้ เวลาเราไปใช้ในชีวิตจริงก็คือ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะสมมติเราไปตั้งหลอดไฟไว้ใช่ไหมเราไปตั้งหลอดไฟไว้ ยิ่งมืดยิ่งมืดก็ยิ่งติดนะครับถ้าสว่างก็จะไม่ติด โอเคไหมพอมันมืดตามแสงที่มันได้รับ มันไม่ได้รับแสงมันก็จะไฟตัวนี้ก็จะติดออกมาโอเคไหม ครูก็เลยสั่งว่า if book น้อยกว่า 200 นะครับ เราใช้ 100แล้วกัน100 ค่า 100 สามารถนะครับปรับนะอันนี้คือแสงห้องต่าง มันก็อยู่ที่ปริมาณแสงห้องต่างของเราว่าเท่าไหร่นะครับ โอเคไหมนะ เราก็มาดูนะครับ Digital Write LED pin เป็น high นะครับ ก็คือ ถ้าค่ามันน้อยกว่า100เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็น high ก็คือ LED มันติดสว่างนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ดับโอเคไหม ก็ else นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ดับ เรา start simulation นะครับ โอ้ book โอ้ครูลืมเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น VAL นะครับ VAL Start simulation นะครับ โอเค อ่ะได้แล้วนะครับ เรามาดูเรามาซูมตรงนี้ คือถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือ เหมือนพอมันมืดใช่ไหมไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟจากดวงอาทิตย์มันก็จะอะไร มันก็จะสว่างใช่ไหม นี่เรามาดูอันนี้เอายกออกไงวะเนี่ยเคียงมากเลย เห็นไหมเห็นไหมพอเราเลื่อนเกินจุดเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวไอ้นี่มันบังว่ะไอ้ photoresistor มันบังว่ะ ออกไงวะได้แล้ว เห็นไหม วิธีการทำงานก็คือนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมซิมเนาะเราต้องเข้าใจ สีดำเนี่ยคือทางมืดนะครับ สีนี้คือมีดวงอาทิตย์ โอเคไหม อ้าวเราเลื่อนไป อ้าวยิ่งสว่างไฟก็ดับถูกไหมอันนี้คือเวลากลางวันปกตินะครับ พอมันมืด LED เราก็จะอะไร เอาติดสิเอา LED เราก็จะติดถูกไหมครับ เห็นไหมพอมืดมันก็ติด นี่นะครับ ประมาณนี้อ้าวถ่ายโค้ดใครไม่ทันก็เวลาครูอัดวิดีโอไปแล้วก็แคปนะครับ แคปศึกษานะครับ โอเคไหมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Photoresistor ครับหรือ LDR